พบกับพี่สุรชาติอีกคลิปหนึ่ง หลังจากที่ไม่ได้ออกคลิปมา นานแล้วนะครับ นาน พอสมควรแล้วล่ะ อันนี้ก็ วันนี้ลูกสาวมานะครับ ลูกสาวมา คุณหมอดิวนะครับ ลูกสาว ส่วนลูกชายยังไม่มาลูกกำลังเรียน แพทย์อยู่ อันนี้ผ่านบ้านพอดี ผ่านบ้านกำลังสร้างอยู่ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือทางหมู่บ้าน บ้านของแม่น้องดิวเขาบ้านยายบ้านแม่อยู่ที่นี่ บ้านพี่สุรชาติจริงๆอยู่ขอนแก่นนะครับ ไม่ได้อยู่แถวนี้หรอก จริงๆก็ไม่มีบ้านไม่มีอะไรสักอย่าง <laughs> ไม่มีสมบัติเลยสักอย่าง สมบัติก็มีแต่ลูก สองคนนะครับ อย่างอื่นไม่มี ทางก็ เป็นหลุมเป็นบ่อบ้าง สลับกันไป อันนี้บ้านสงเปือยนะครับอำเภอหล่มเก่านะครับ โอ้ย ขออนุญาตแป๊บนึง สภาพหมู่บ้านตอนนี้เริ่มนี่แล้วเริ่มจะออกถนนใหญ่แล้วครับ มีร้านค้า มีร้านสะดวกซื้อร้านอาหาร โกดังข้าวโพดนะครับเยอะแยะไปหมด เจริญขึ้น แต่ก่อนแถวนี้ไม่มีอะไรหรอกครับ ไม่มีบ้านแม้แต่หลังเดียว ตอนพี่สุรชาติมาอยู่บ้านนี้ใหม่ๆนะ ประมาณ30 ปีที่แล้ว ว่างไปเลยลูกไปเลย ไปเลยครับ ทีนี้เราก็จะไปที่อำเภอหล่มเก่า มาแล้วครับนี่ถนน เป็นภูเขาเป็นเนิน มันก็ไม่ถึงกับเป็นภูเขาสูงมาก บรรยากาศ ในหน้าฝนแต่ฝนไม่ตกมาเป็นเดือนแล้วนะ ดูวิวทิวทัศน์สวยๆนะครับ ระหว่างโค้งอันตราย ที่มองเห็นริบๆนั่นคือภูทับเบิกนะครับ นู่นนะครับไกลๆนู่นภูทับเบิก เส้นทางที่รถกำลังวิ่งอยู่นี่นะครับด้านหลังนะคือเส้นทาง ไป อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย ก็คือเส้นทางไปถนนลอยฟ้านะครับที่เรารู้จักกันดีนะครับ ถ้าจะมุ่งหน้าไปก็คือไปที่อำเภอหล่มเก่า ก็ตอนนี้ก็ขับรถมาถึง อีกหมู่บ้านนะครับ บ้านอีเลิศ พาดูบรรยากาศเปลี่ยนบรรยากาศเพราะว่าพี่สุรชาติไม่ค่อยได้ออก คลิปแบบนี้นะครับก็มีเหมือนกันแต่น้อย นะครับ เพชรบูรณ์เป็นเมืองที่ สงบสงบนะครับมีที่เที่ยวเยอะแยะเลย ใครอยากมาก็มาเที่ยวกัน ตอนนี้ก็ผ่านทุ่งนามาฝนก็ไม่ตกนะครับเหลืองหมดแล้ว ข้าว ตอนนี้ก็เดินมาทางมาถึงแยกกกกระทอนนะครับบ้านกกกระทอน นะครับ ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย นะครับ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็จะไปที่อำเภอหล่มเก่า นี่ครับนี่คือแยกกกกระทอน เจริญแล้วครับมีเซเว่นด้วย นี่ธรรมดานะตรงไหนมีเซเว่นแสดงว่าตรงนั้นเจริญ <laughs> มีอาหารร้านอาหารเยอะแยะ ราคาไม่แพง สำหรับคนที่มีเงินนะ สำหรับคนไม่มีเงินนะ เท่าไหร่ก็แพงหมด <laughs> อันนี้คือโรงเรียนเมืองราช วิทยาคม ข้างหน้าก็เป็นปั๊มปตท. สัญลักษณ์ของความเจริญเหมือนกัน ปั๊มปตท.เนี่ย ตรงไหนมีปั๊มปตท.ก็จะมีเซเว่น เซเว่นกับ ความเจริญจะมาพร้อมกัน ข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นตลาดนัดนะครับ จะมีวันเสาร์ วันพฤหัสแล้วก็วันพุธ เขาเรียกว่าตลาดนัดแก่งเซี่ยว กำลังทยอยมา และที่เห็นลิบๆนั่นคือ ทางโน้นนะครับคือทับเบิกนะครับทางขวา ยอดทับเบิก ติดไฟแดงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เพราะว่าติดไฟแดงแล้ว ดูก็ติดไฟแดงนะ ก็จะมีคนขายพวงมาลัย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พี่สุรชาติ PSR ด้วยนะครับ ผู้ติดตามน้อยเหลือเกิน อยากจะให้ครบกติกาจะได้มีรายได้กับเขามั่ง ไม่มีใครกดให้เลย อย่าลืมกดติดตามนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ